Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบุ๋มอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปถ่ายกันที่อะไรนะสตูดิโอที่หนึ่งนะคะ ก็คือไปขอเขาถ่ายนี่แหละเออแล้วตอนนี้คือกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมแล้วนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่บุ๋มกล้องสวยว่ะนู่นนี่นั่นอ่ะใช่ก็คือเป็นสตูดิโอไงเขาก็ต้องกล้องสวยเป็นปกติใช่ปะล่ะแต่พอกลับมาถึงบ้านก็จะเป็นกล้องที่เรามีนะคะ ก็กลับมาสู่โหมดกล้องของเราเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็นานๆทีแหละนานๆทีบุ๋มถึงจะจะไปแต่ก็คือไม่ไม่ได้ไปบ่อยหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ ก็นานๆทีเลยไปนะคะ ก็ดูกันด้วยนะนะทุกคนนะเออช่วงนี้บุมไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะคะ ทุกคนพอไม่ได้ตอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่บุมเห็นทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รักกันนะคะ แล้วก็คนไหนที่เมนต์ไม่ดีอย่าคิดว่าบุมไม่ตอบนะจ๊ะแต่เดี๋ยวบุมจะค่อยๆไล่กดหัวใจให้นะ
Yes.
เดี๋ยวไปฟังเพลงนี้กันเลยเพลงมากพอแล้วนะคะของ lilx เขาออกมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละเนี่ยแหละถึงบอกไงว่าไม่เคยตามทันเลย มาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ มากพอแล้ว lilx จ้าออกมาแป๊บๆนี่คือกระแสแรงมากอะจริงๆตอนนี้กี่ห้าล้านห้าแล้วนะห้าวันเองเออ มา ฝนตก หนีเหรอ
สำหรับฉันเธอคนแรกที่เราผ่านไม่ได้แย่ วันเกิดเธอฉันแค่แกล้งลื
เกิดแกล้งลืม
ม เธอได้กับฉันมันก็มากพอแล้วแค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้วถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย
มีตังในกระเป๋าอะ
วันที่ฉันลาเธอเข้ามาปลอบมาโยนแก้มของเธอมันเลยดึงสาโคตรโคตรตอนนี้ฉันอยากจะกอดเธอมากๆเลย
มาปอกมาโยน
ต้องขอโทษในบางทีฉันเป็นคนเอาแต่ใจ แต่มันก็มีใจความข้างใน มันคงจะดีนะว่าเธอเข้าไปถึ
อะไรอ่ะ
ง หรือจะมีคนทำใจเธอเปลี่ยน
มีคนทำใจเธอเปลี่ยน
ให้ทำยังไงกับใจที่เปลี่ย
นี่คือแบบไปขโมยเงินเขามาเหรอเลยไง
น Baby คืนนี้ are you ready พร้อมจะไปหรือเปล่า บางครั้งบางที่ฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่าแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจไว้คนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือไอ้คนธรรมดาไม่มีกำลังภายในบางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรเอาจริงๆฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอต้องการจะไปตอนนั้นฉันไม่ได้ดูแลเลยต้องเดินทางไกลของฉันจะกลายเป็นในชีวกำเนิดดาวไทยหัวใจของฉันบางๆอยู่ที่จะเปิดเข้าไป
ไม่รู้ต้องการอะไรแต่รู้รู้ว่าต้องการจะไปใช่ปะ
You are my first baby alright ภาพของวันเดิม baby alright รู้สึกเศร้าไว้ แต่ฉันยังจำได้ดีกินแต่สำหรับฉันเธอคนแรกที่เราผ่านไม่ได้ แย่ วันเกิดเธอฉันแค่แกล้งลื
เดี๋ยว ไม่ใช่แป้งสีฟันใช้มือเอ้ยแต่ผมก็เคยใช้นะเคยใช้มือนะ
ม เธอในกับฉันมันก็มากพอแล้วแค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้วถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย
แปรงฟัน
วันที่ฉันลาเธอเข้ามาปลอบมาโยนแก้มของเธอมันเลยดึงสาโคตรโคตรตอนนี้ฉันอยากจะกอดเธอมากๆเลย เธอก็ยังคิดเหมือนกันหรือเปล่าเนาะภาพตอนที่เธอไปมองข่าวของจับแกเรามายกพิสูจน์ของจริงๆเธอควรจะหายถึงถูกต้องนี่ฉันแทบจะไปไม่ถูกอ๋อ
รู้สึกพอ
รู้สึกแค่ว่าใครไม่อยู่เนาะอยู่เอาไว้จะไปถึงสุดยอดฉันไม่ดีมันใครคนอื่นหรอกแต่ว่าตัวเธอทำไมไม่อยู่เนาะแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจว่าไอ้คนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือไอ้คนธรรมดาไม่มีกำลังภายในบางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรเอาจริงๆฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอต้องการจะไปตอนนั้นฉันไม่ได้ดูแลตัวเองต้องเดินทางไกลเรื่องของฉันจะกลายเป็นหนังชื่อว่ากำเนิดดาวไทยหัวใจของฉันไปที่จะเปิดเข้าไปที่เราผ่านไม่ได้แย่
จะไปไหนอะ เฮ้ยนี่มาอะไรอีกอะ แสดงว่าผู้ชาย นั่นไง ผู้ชายไปปล้นมาใช่ไหมไปเอาเงินมา
วันเกิดเธอฉันแค่แกล้งลืม
อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
เธอในกับฉันมันก็มากพอแล้วแค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้วถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย
พอแล้ว
วันที่ฉันลาเธอเข้ามาปลอบมาโยนแก้มของเธอมันเลยดึงสาโคตรโคตรตอนนี้ฉันอยากจะกอดเธอมากๆเล
โดนจับเหรอ
ย
ตำรวจจับเหรอหรือ หรือแบบพวกมาเฟียแบบมาเอาคืนอะไรอย่างงี้
สำหรับฉันเธอคนแรกที่เราผ่านไม่ได้แย่
อ๋อตำรวจแหละ
วันเกิดเธอฉันแค่แกล้งลืมเธอในกับฉันมันก็มากพอแล้วแค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้วถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เค
เอา สรุปคือรู้จักกัน อ๋อฮะ
ย
รู้ละ
วันที่ฉันลาเธอเข้ามาปลอบมาโยนแก้มของเธอมันเลยดึงสาโคตรโคตรตอนนี้ฉันอยากจะกอดเธอมากๆเลย
อ๋อโอเค ปล่อยผู้หญิงไปถูกไหม วิเคราะห์ เอ็ม วี ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือคล้องกับเนื้อร้องอยู่นะคะแบบ เอ็ม วี อ่ะโอเคไปฟังความเห็นของของบุ๋มใน recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ